วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้โครงการจัดการความรู้เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยในชุมชนนะคะ ของวิทยาลัยชุมชนตาก พากันมาลงชุมชนที่หมู่ที่2บ้านเพชรชมพูนะคะ ของบ้านลุงสินกรงทองและบ้านป้าเพนกรงทองนะคะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำของเล่นพื้นบ้านค่ะ เชิญเลยค่ะ ตอนนี้ลุงสิน ตอนนี้ลุงสินกำลังทำรถนะคะรถแต่ละประเภทนะคะ มีหลากหลายมากเลย ตอนนี้ที่ทำอยู่ก็จะเป็นรถกระบะนะคะ ซึ่งก็จะมีชิ้นส่วนประกอบไปด้วยไม้ไผ่ใช่ไหมคะลุงสิน
ครับไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่เป็นหลักนะคะ ในการทำของเล่น ส่วนป้าเพนนะคะ ซึ่งเป็นภรรยาของลุงสินก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็น ช่วยลุงสินนะคะ ได้ทำรถตัวนี้ขึ้นมาก็จะ ลุงป้าเพนนี้จะเป็นคนที่เช็คความเรียบร้อยของรถนะคะ เช่น ดูสีดูความเรียบร้อยนะคะ หลายๆอย่างเพื่อให้รถออกมาดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ มีเยอะแยะเลยตอนนี้รถที่ทำโชว์ไว้
ใส่กรอบอย่างนี้ถ้าเราใส่ตัวนี้ใส่ไม่ได้เลยล่ะทีเนี้ย
ค่ะ หลังจากที่ลุงศิลป์ประกอบรถเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนนี้ซึ่งเป็นขั้นตอนของป้าเพนนะคะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยของลุงศิลป์เราก็มาดูซิว่าขั้นตอนนี้ป้าเพนได้ทำอะไรบ้างคะซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วป้าเพนคะป้าเพนทำอะไรในบ้างคะในขั้นตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ทำสี
ค่ะ
ทำสีเพื่อความสวยงามเก็บความเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
เก็บสมบูรณ์ <laughs>
ในมือเลยค่ะที่ทำอยู่นี่คือกระดาษทรายเหรอคะ
ค่ะ คือกระดาษทรายค่ะ
เอามาทำอะไรเอ่ย
เอามาขัด เพื่อความเรียบร้อย เก็บความละเอียดให้ มันสวยงามขึ้น
โอเค ค่ะ แล้วรถที่โชว์อยู่ตอนนี้มีกี่ประเภทคะเนี่ยมีกี่ชนิดคะป้าเพนพอบอกได้บ้างไหม
มี6ประเภท
อะไรลองแนะนำค่ะ
อันนี้คือรถตู้
รถตู้นะคะ
อันนี้ รถอะไรนี่รถจิ๊บเนาะ <laughs> อันนี้รถเต่า
รถจี๊ป รถเต่าหรือรถโฟล์คใช่ไหมคะ
รถเต่า
ต่อมา
เออ อันนี้ รถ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 อะไรเนี่ย รถเก๋งรถเก๋งเนาะรถเก๋ง
รถเก๋งหรือเปล่าคะอันนี้รถเก๋งนะคะค่ะ
อันนี้รถโดยสาร
รถโดยสารที่สุโขทัยพิษณุโลกก็ยังใช้กันอยู่นะคะแบบนี้เนี่ย
ไม่ สุโขทัยค่ะค่ะค่ะ
แบบนี้นะคะดั้งเดิมมากเลยจังหวัดอื่นจะไม่มีนะคะเราจะพบที่สุโขทัยแล้วก็พิษณุโลกป่าปลายค่ะ
ดั้งเดิมจ้ะ อ่า อ่า จ้ะ
แล้วก็อันนี้นะคะ
อันนี้จะมีกระบะ
กระบะ
อันนี้ก็คือโฟวิน
อันนี้โฟร์วีลนะคะแล้วอันนี้รถอะไรคะ
อันนี้ อีแตนตามบ้านเรารถอีแตน
รถอีแตนที่ใช้กันตามหมู่บ้านนะคะ
นี่ จ้ะ จ้ะ
ครบแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
จ้ะ จ้ะ
อันนี้หมายถึงว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายเรียบร้อยพร้อมส่ง
จ้ะ
ให้กับ คนที่เข้ามาสั่งใช่ไหมคะถึงจะเอาไปโชว์เอาไปขายได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นะคะของเล่นพื้นบ้านประเภทของรถนะคะก็เสร็จเรียบร้อยสวยงามค่ะ ค่ะตอนนี้ รถกระบะของเล่นพื้นบ้านของเรานะคะตอนนี้คุณลุงศิลป์คงทองประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลุงทำด้วยความตั้งใจนะคะแล้วก็ยังมีความสุขก็อยากจะให้ลุงเล่านิดนึงนะคะว่า ที่มา ที่ไปของการทำของเล่นพื้นบ้านชิ้นนี้ ลุงมีแรงบันดาลใจยังไงกับการทำของเล่นชิ้นนี้อย่างมีความสุขแล้วก็ลุงมุ่งหวังยังไงนะคะกับการทำของเล่นภูมิปัญญาพื้นบ้านเหล่านี้ค่ะลุงศิลป์ค่ะ
เมื่อก่อนอื่น ผมเป็นคณะกรรมการ ของศูนย์เด็กเล็ก บางครั้งก็เข้าประชุมเข้าไปดูอะไรเนี่ยมัน ก็ไปเห็นเด็กๆเมื่อก่อนผมก็ไม่คิดว่าผมจะมาทำตัวนี้ได้
ค่ะ
นะครับ ผมไปเห็นของเล่นทั้งรถทั้งอะไรมีอยู่คันนึงเด็ก ต่อเด็ก5 คนอย่างเงี้ย แย่งกันเล่นนี่แหละ
ในศูนย์เด็กเล็กเหรอคะ
ในศูนย์เด็กเล็ก
ค่ะ
เพราะผมเป็นคณะกรรมการของศูนย์เด็กเล็ก
ค่ะ
บ้านเพชรชมพูด้วย
แล้วรถที่เล่นเป็นรถพลาสติกเหรอคะ
เป็นรถพลาสติกครับ
อ๋อ
แย่งกันไปแย่งกันมาบางคันซื้อมาคันนึงยังไม่ถึง3 วันเลยครับแย่งกันผมก็ไปประชุมเข้าร่วมประชุมบ่อยๆแล้วก็ พอดีทางอาจารย์วิทยาลัยชุมชนเนี่ย ให้ผมไปทำของเล่นพื้นบ้าน
ค่ะ
เริ่มต้น
ค่ะ
นะครับ แล้วผมก็มานั่งคิดดูว่าเอ๊ะรถ จะทำยังไงมันถึงจะให้เป็นรถได้จะทำอะไรยังไงถึงจะให้เป็นรถจะหาวัสดุตรงไหน พอดีผมทำกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุอยู่เน้นไม้ไผ่
ค่ะ
ผมจากสารไม้ไผ่เริ่มต้นจากสารไม้ไผ่
อันนี้ก็หาง่ายในท้องถิ่นใช่ไหมคะลุง
หาง่าย ซื้อก็ไม่แพง
ค่ะ
ซื้อก็ไม่แพง พอดีผมเลยเอามาทำตัวหนึ่งครั้งแรกอะทำแต่อาจารย์เอามาไม่มีรถนะครับไม่มีรถที่ผมทำของเล่นพื้นบ้านตอนนั้นยังไม่มีรถ
ค่ะในหลักสูตรของเรายังไม่มีรถค่ะ
ยังไม่มีรถ พอผมมานั่งดูแล้วจะดูแบบแต่ผมนั่งดูโทรทัศน์รถออกรุ่นใหม่ๆเนี่ย
อืม
ผมจะมองผมจะ จับดินสอไปเลยว่าเอ้ย รถรุ่นนี้มันจะออกแบบยังไงนี่ป่ะ หลังมันจะกุงยังไงจะทำหน้าต่างอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็เอามานั่งคิดครั้งแรกผมทำอย่างเดียว ทำออกมาแล้วเด็กสนใจมาก
รถอะไรคะคันแรกที่ลุงทำ
รถคันแรกนี่แหละครับรถปิกอัพคันนี้แหละ
รถกระบะเลยเนาะ
เนี่ย
อ่า
คันเนี้ย ต่อมาที่ผมนั่งทำอยู่บ้านเนี่ยผมบอกเลยว่า พอผมทำสัก3 คัน 4 คันขึ้นมาเนี่ย ผู้ปกครองไปรับเด็กนักเรียนกลับจากบ้าน กลับจากวัด
ค่ะ
กลับ <laughs> จากโรงเรียนกลับบ้าน มาเห็นรถที่จอดหน้าบ้านผมเนี่ยผมทำได้ดีมาก ร้องไห้อยากจะได้
อืม
ผมบางครั้งผมต้องเอาผ้าปิดไว้เนี่ยอาจารย์เห็นไหมเนี่ยผ้าผมพอทำเสร็จเอาผ้าปิดไว้เลย
ค่ะ
มันภูมิใจตรงไหนมาก
ค่ะ
ถึงมาทำตรงนี้ถึงมันเน้นตรงนี้ นะครับ ผมเห็นว่าเด็กๆสนใจมาก นะครับแล้วก็ผมว่าของผมใช้ทนกว่า ของพลาสติก
อืม
นะครับของพลาสติกอย่างสมมุติจะทำไปของพลาสติกบางตัวเขามีมอเตอร์วิ่งได้ไม่เกิน3 วันแย่งกัน
อืม
บางครั้งผมเข้าไปนั่งที่ศูนย์เนี่ยผมก็น้ำตาไหลเหมือนกันว่า เข้าไปปุ๊บเนี่ยตา ไอ้นั่นไม่ให้หนูเล่นไอ้นี่ไม่ให้หนูเล่นอย่างเงี้ยบางครั้งเราจะต้องไปปลอบใจเขา ไปขอคนนี้เล่นมั่งคนนั้นเล่นมั่งอย่างเงี้ย มันภูมิใจตรงนี้จริงๆว่า ในชีวิตผมไม่นึกว่าจะมาทำตัวนี้ได้
ค่ะ
นะครับไม่นึกไม่ฝันเลย แต่ถ้าทำออกมาแบบนึงแล้วเนี่ย ผมก็จะคิดไปเรื่อยๆอ่ะ คิดได้ตัวไหนผมจะเขียนแบบไว้เลย
อืม
รถรุ่นนี้จะต้องทำอย่างนี้นะรถรุ่นนี้จะทำอย่างนี้นะ จะทำออกแบบไปเรื่อยๆแล้วก็เคยไปสอนให้ผู้ปกครองของศูนย์เด็กเล็กอ่ะ
ค่ะ
มาฝึกทำให้ลูกหลาน แล้วเขาก็ภาคภูมิใจ ว่าภูมิปัญญาตรงเนี้ยไม่มีใครได้ทำได้ผมจึงได้สานต่อมาตรงนี้ แล้วก็ผู้ปกครองก็เชยชม
ค่ะ
ว่าสิ่งประดิษฐ์ตัวเนี้ยมันเป็นของโบราณ
ค่ะ
นะครับแล้วไอ้วัสดุ แล้วก็หาได้ง่าย
ค่ะ
บางอย่างไม่ต้องซื้อแต่กาว
ค่ะ
ครับแล้วก็มาใช้ฝีมือนิดนึงใช้ความคิดนิดนึง บางคนก็อยากได้รถอย่างนั้นก็ต้องมาหาผมที่บ้านไม่ต้องไปเป็นวิทยากรสอนตรงไหน
ค่ะ
บางคนก็อยากจะได้อย่างนั้นก็ต้องมาทำที่บ้านเองผมภูมิใจตรงที่เด็ก กับผู้ปกครองเด็กศูนย์เด็กเล็ก ชอบ
ชอบ
แล้วก็ชื่นชม
อื
นะครับ
ม
เขาจะ บอกกับผมว่าต้องอนุรักษ์ไว้เป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นของ
ปัญญา ของชุมชนบ้านเรา
ชุมชน บ้านเพชรชมพูหรือว่า
เพชรชมพูนะคะ
ผมเอาระดับตำบลเลยดีกว่า
ตำบลนาบนเลยเนาะลุงศิลป์ค่ะ
<laughs> ระดับตำบลเลยดีกว่าเนี่ย
หมายถึงว่าตอนนี้ผู้ปกครองเนี่ยก็สามารถกลับไปทำที่บ้านได้ร่วมกับลูกหลานทำด้วยกันได้เลยเพราะว่ามันเป็นวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่น
มัน ได้ ครับ ครับ ครับผม
นะคะไม่ต้องซื้อหา
ครับ
แต่ว่าคุณลุงศิลป์ภาคภูมิใจมากเนาะทีนี้รถที่ออกแบบมาหลากหลายเนี่ยลุงศิลป์ก็ นั่งดูทีวีก็เห็นรถแต่ละรุ่นออกมาก็เอา
ผมออกมาใหม่
อ๋อดูทีวีด้วยก็เอามาออกแบบของลุงด้วย
ทำได้เลย ครับ
ผสมผสานกันไป
ครับ
โดยใช้วัสดุในการทำเป็นของเล่นเนี่ยเป็นไม้เป็นหลักเนาะ
เป็นไม้ครับ
ก็คงทนกว่าของเล่นพลาสติก
เป็นไม้ มันไม่ลงทุนเยอะอะไรนักหนา แล้วก็เราก็มาคิดสร้างสรรค์นิดนึง แล้วก็มาตกแต่งแล้วก็ออกแบบแล้วก็ทำเป็นรูปร่าง นะครับ บางครั้งเนี่ยผมนึกไม่ออกเหมือนกันว่าผมจะทำยังไง ไม่รู้จะเอาล้อไปติดไว้ตรงไหน ไม่รู้จะเอาอะไรติดก่อนอย่างเงี้ย เราทำเป็นแบบแกะแบบไว้อย่างเงี้ย เนี่ย แบบนี้แบบข้าง อันนี้แบบพื้น
ค่ะ
เนี่ยเมื่อเราจะติดแล้วเอากาวมาติดใส่กันอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ แต่ถ้าหากว่าจะทำรถเก๋งผมก็ทำกระบะไว้แล้ว ทำโครงไว้
อืม
ถ้าจะทำเป็นรถเก๋งปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวนี้มาครอบไว้อย่างเงี้ย ติดอย่างเงี้ย แล้วก็พอติดเสร็จเรา slope หัวลงไปว่าเราจะเอาหัวระดับไหนก็ได้ ตัวนี้ไม่เน้นตรงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้ ถ้าเราจะทำเป็นรถเก๋งแล้วก็ slope ลงไปหัวลงไป หรือจะเอา slope เอาท้ายลงนิดเดียว หรือจะเอาหัวยาวไปอย่างนี้มันก็อยู่กับตัวนี้เลย จะทำรถกระบะก็เอาตัวนี้มาเสียบใส่ โครงตัวเดียวนี้ทำได้หลายตัว
ค่ะ
นะครับ โครงตัวเดียวนี้ทำได้หลายตัว แม้แต่รถตู้ ผมทำแบบไว้หมดครับ
ค่ะ
โครงสร้างตัวเดียวนี่แหละ เราสามารถผลิตได้หลายอย่าง เนี่ย สมมติตัวเนี้ย เนี่ยยาวนิดนึงเขาอยากได้รถตู้อะ ใช่ป่ะอยากได้รถตู้ไอ้ตัวนี้ก็โค้งเหมือนกันเท่ากัน
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็เอาทำแบบไว้ตัวนี้ไว้มาทาบไว้ตรงนี้ นะครับ จะเอาท้ายตรงหรือจะเอาโค้งตรงนี้เราโค้งได้ หน้าตรงนี้เราจะเอาโค้งยังไงก็ได้
ค่ะ
มันอยู่กับความคิดเราว่าเราจะดัดแปลงว่าจะให้เขาเป็นลักษณะไหน นะครับ แล้วอีกแบบนึงมันเป็นรถไอ้ตัวนี้ เนี่ยที่เป็นตัวอย่างอยู่เนี่ย
ค่ะ
จริงๆเขาเรียกรถแวนไงอาจารย์ ราคาเป็นล้านเลยนะพูดถึง <laughs> นั่นนะราคาเป็นล้าน
นั่นราคาของจริงนะลุงเนาะ
ราคาของจริงเป็นล้านเนี่ยถ้าเรามาทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ย
ราคาของเล่นแล้ว ค่ะ
มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งแหละ ทั้งที่โครงตัวเดียวกัน
คือสรุปแล้ววัสดุเหล่านี้สามารถดัดแปลงให้เป็นรถได้หลากหลายรูปแบบโอ้ดีมากเลยนะคะลุง
หลากหลาย หลากหลาย
ตอนนี้ความมุ่งหวังของลุงก็คือเด็กๆในชุมชนได้เล่นของเล่นพื้นบ้าน
ครับผม
ได้ส่งเสริมให้ผู้ปกครอง
ครับผม
ได้ทำให้ลูกได้เล่นที่บ้านนะคะไม่ต้องไปแย่งของเล่นพลาสติกกันนะคะซึ่งถามว่าตอนนี้ชุมชนก็เห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้มากขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมครับผม
ก็เป็นความภาคภูมิใจของลุงเนาะ
ครับครับครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะคะที่ยังมีการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่ในชุมชนนะคะพวกเราในฐานะคนรุ่นใหม่นะคะควรมาร่วมกันช่วยอนุรักษ์ภูมิปัญญาเหล่านี้ให้คงอยู่ถึง รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วม แรง